ก็มีหนุ่มไทยเพิ่นได้โทรได้ลมกับเจ้าเลยเพิ่นคิดสงสารป้าเลยฝากเงินมาทางข่อยแฮะป่าให้เพิ่นแหนก่นนะพอได้ให้เพิ่นซื้อบัตรซื้อผปแดกไปนัวกินเพิ่นนะเป็นอะไรพอได้ให้เจ้าซื้อบัตรเติมเน็ตเติมยังเพิ่นนะ เพิ่นดีใจเพิ่นได้โทรได้คุยกับเจ้าแหละเพิ่นก็นเลยฝากมาให้เจ้ากับบเมนวันน้ฐานะผู้เบาหรือว่าเนี่ยนนี่ว่าหมัดใจไห้ดอกบเมนเพิ่นให้ด้วยความสงสารซื่อบเมนจีว่าให้แหละต้องแต่งงานก็เพิ่นสีนันบุเมนเนาะเพิ่นให้เจ้าซื่อนี่แหละให้ด้วยความสงสารให้ด้วยความอิบาอิตน เลยเพื่อนก็นดีใจที่ได้โทรได้คุยกับเจ้าจะไปดีหายอยู่วันนี้กดใหญ่หายเดียไปดีหายอยู่วันนี้ไอ้วนะ่าน่ะเบิ้งมันมีอะไรหันไปสิกา้า มันอ่ะจีบุลวงมาล้ายเพื่อน่ะแต่ว่าเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากเพื่อนมาเหมใะห้เจ้าค่อยก็เลยไปถอนมาหล้วก็แข่งพ้นมามอบให้เจ้าก็ดีใจร้ายที่ได้เป็นสะพานในครังนี้เนาะเบิ่งจากใบนี่ครบอยู่บ่เนี่ยเป็นฝนตกมันติววัดน้ำทังแล้วจังเคยได้อยู่บ่ อ่าบอกเคยได้มนแมน่ถือคนคนใหญ่ดีใจไม่ไดีใหญ่ยู่งใจจ้าก็ปิดจำนวนเงินอยู่หนึ่งพันบาทเนอะที่เพิ่นมอบมาให้สมองก็ได้มามอบให้เพิ่นฮอดเฮิอนฮอดซ้าน <c oughs> เป็นทีเรียบร้อยแล้วนะสุกคนอ่ะมาขอบใจเพิร์นพงดู ใน่แม่นี้เิดพามาเมื่อนี้กับฝนตกลิ้นเนาะทุกคนได้เดินทางไปหาสาวตุ้ยคนหนี่งก้อนเนาะก่อนอื่นก็ต้องกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอซีเบิร์ตสุขสุขคนบว่ว่าสิอยู่ภายในและกต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเขา้าช่องยูทูปของเมยสมหวังชาแนลไม่ก็ได้เดินทางไปเที่ยนสาตวีนี่ก็เป็นทางไปเที่ยวไนเนาะอินสเข้ามาแล้วก,ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องเมสมหวังชาแนลนี่เด้อนเด้ว ท่านก็ต้องกลับขอบุญขอบคุณเอฟซีทุพรรณที่เขามากดเบิ่งกดชมแต่ต้นจนจบเด้อขอให้เอฟซีสุกท่านจงมีดีมีแห้งเพ่งๆรวยๆขอสิ่งดีๆเด้อเนาะสาธุ็ัวน้อยขนตุกตินัวน้อยเลี้ยงหนาหนาอขอขอ โอวโหเฮอยเฮือยเฮือยบอกเลยบอกเนาะวันนี้ก็ได้ครับหน้าที่เป็นสะพานบุญหรือว่าสะพานหักให้เพลินเนาะอ่าได้น,นำเอาเงินจำนวนหนึ่งพันบาทมามอบให้เพลินอยู่เพลอนแต่ยังบโบสถ์ในทูยังบโบสถ์ในเศษบอกเพลินเนาะมาเชิดไผ่เพล่นอ่าวันนี้เอฟซีเรือนมไทยทางฝั่งไทยเพลินเลยเพลินในทูได้รุ่มกัน ก็เลยคิดสงสารก็เลยฝากเงินผ่านทางแม่สมวังให้มาให้สาวตุยเนาะไว้ซื้อบัตรตึงออกเติมเงินเพิผลไว้ซื้อไปแต่งหนัวพอได้ซื้อได้แหละก็โอเคนะทุกคนตอนนี้ก็มาหอดเพื่อนิ่นิดทีเรียบร้อยแล้วโอ้โหชีเพื่อนหรือบอกใครพงเยี่ยมอยู่เนาะ

นิชิมสบายดีเด้อมันนี่เด้อมหาอีกบักกล้วยขายไปแล้วอืมผลบักกล้วยกล้วยยังชื่อมานนะกล้วยงาบมหรือว่ากล้วยนะ่รกล้วยชุกเขียวกล้วยชุกเขียวอืมเครือหนึ่งเครือหนึ่งเจ๊กวีเด็กเอาชิปวานิลลาติกาวานนีลาดิกา มาไงเนาะจนเบ okay. ่งกนแตกนะขันเขาเชียววี่นไปปลูกหนาวยามแดดเอาคนชาดชาเขาคนชาเนาไม่ได้เนาะปลูกได้เขาลำคำแขะบนจากเยยังจะบนเวาเอาเขาันชาปลูกได้ถ้าบอกคนชาเป็นอย่างไรมีเอฟซีโมาลินน้ำอยู่บกี่อายเ้อเพิ่นเก บุกเข่าใจว่าเ่าแบบใดเป็นอะไรคือว่านอนบรหลับคืนเจ้าหัวหัวเบาฮะโยมพวมกินเข่าพรเราอะโทรมาอะไรครับมันหับบุเป็นอย่างงี้ว่าบุเป็นบุเป็นยังบุเฉยหับทางลายน่ะบ่หับด้วยหับด้วยเหมือนหับหับด้วยอยู่บุเป็นบุเป็น กินทามไปสางหวังก็นจำบนหูคนน่นนนะดะจำบนหูคนแล้วก็มีไม้บวกอ่นเด็เป็นแล้วบ้านนี้เนาะเป็นแ้วเป็นแวตัวตัวก็เลยไ่เป็นแล้วคอยรรเยนไปแล้วเนาะ <c oughs> นของแนวก็จะเกิดหากรนทีได้ดินมือนี้วันนี้วนนัวนนี้กับไฟกับเอิน้นไฟแบกนี้จะสิมหาขีดเลียนได้เลยมากเมื่อกดดัดเออแบ๊กชิบหาเปอร์เซ็นต์เมื่อคืนไงไฟกับ ผ่าแต่ใคฟผ่ฟาดับดับค่ะโอ้บ่แมน,นดับแตเืออืออันฝ่าผ่าหมอแบงมันหมหรือว่าอะไ่แมนีูแต่เพื่นแต่ดับเปิดเลยเบิดเลยบ้านคุมแถวนี้นะอือวนอนนอนเมืดคืนบบเด้ใต้ไฟเลยโค้งลัะหน่อยกบลันนอ <c oughs> ง,งอ่าฝนมันตกอีก แอ็งเป็นอะยะหากระาวางสวยนี看看่บ mm ่ไฟฝ่าเลยน่ะเออกินข so ้าวกันยังวันกินข้าวกันยังเขาเอิญว่าอาหารทะเลปลาทูปลาช่องปลาช่องคนคนขาดครูต้องกินปลาช่องเลยคนขาดคันอ่า ได้ขาดีอย <p ull boy> ู่มังกรเนาะข้าเดียวเบ่พอกันอ่าดูกันสามสิบยีอนสามสิบอืมคนเอาปุบปับปุบปับฮะแต่วีมะกล้วยห่อๆเขาต้มยังเศร้าเลยเนาะออันนี้้ำไงอขันคขยเอาเมื่อชวายขวก็เจียวลายีอยู่หากัะต้เมื่อน้ำทางยังม่ทันได้ออกได้กระเป๋าช่บบ่เาทองสดใสมันกรชุบอืม ชีหอมหอมแล้วอะไรเนาะหลายกคกบอกปลูกเป็นป่าอยู่บอะเหงาเดียวมันเฮาขัดขัวน้อยเนาะมีกิจทรงไม่รู้กินน้ามากนามทรงนอ่มีคนถือใจแล้วบ่มีคนคุยเบาเหงาเราบ่เดี๋ยวนี้ดูดีไรก็ได้คุยอยู่เพราะเดี๋ยวจะมานทำเพื่อนห่างยังโมมีไฟจริงจังยังมีจะคุยไปลอยๆอิซือ กับบุษันดีว่ะชีวาเพื่อจริงจังนาเอาบอกไปตั้งบูเนาะฮากลมกันในมื่อวานกับบูไม่เศร้านี่อือเป็นยังเธอว่าสีิจริงจังกับเพื่อนดำมือเนาะสิจริงจังนำเอารด้บอกกันั้งูเลยเพื่อนจริงจังกัดีแต่บนังเอาบบริงร่าเนาะ กันเพิ่นโบจริงจังอะไรก็คุยดินกลับไปเป็นมู่เป็นเพื่อนเนาะเอาโบเงาบ่อยเสียหักเสียแพงนะเรื่องเขาเล่าเรื่องเด่นเนคือจริงเงียบเลยเนาะเขาไม่ได้โทรหาใครเลยเมื่อเช้านี่มีเอฟซีฐานหนึ่งเพิ่นอยู่ต่างประเทศเพิ่นโทรมาเพิ่นบอกคอยอยากซื้อดินแล้วเพิ่นเพิ่นเพ่อยากซื้อไว้แบงขายบอกเรือว่างอะไรเขาก็บอกโ้ต่างประเทศอยซื้อได้บ่เพิ่น ขวก่าได้ขวยกับว่าเป็นเงินคะแนน่าคนเราอืชื่อเลยก็หายไปนอกขวาัคะแนนมีเงินชื่อประมาณนี้เนี่เหรอเนาะเงินชื่อโอนกรรมสิทธิอยู่แต่อ่ามันเป็นชื่อก็เดียวเดียอืมแต่โอนกรรมสิทธิ์หาอีกอย่างแดนหน้ากับบริยากเนาะมันมีกกงไหมห่อบเนาะมันเป็นแด่นเนาะก็วิกแดนบดของเราบริมีบริมีของใส่มีของขวายเบบบริยี่ปลูกเองบริมีของเขา พิ่นหักสาแดนด้วยวิธีปลูกต้นไม้วิคหอบไว้หักแดนมันยาดก็เลยปลูกกุ๊กวิกเมียให้มันยุตคนเดียวหักษาทรัพย์สมบัติหักษาแยกก็เลยปลูกต้นวิคเป็นแดนต้นวิ้เป็นต้นนึงทีาได้สื้อสีหาธรรมทได้สองเฮกตาร์นี่สองเฮกตาร์ไปปลายเนาะมีปลายชาวพุทธเจ้าว่าเจ็ดปีก็เจ็ดสิบเจ็ดไร่บมดชิบโม่แล้วชิบสองชิบสามไร่หมดแล้ว อเฮกต้าหนึ่งเลยมันเท่าหกไร่ปลายอันนี้สงเฮกตาก็เกือบชิปสามไร่ขายแท่เนาะบอของบค้าแม่ขายเไดนของหรือข้ากไคระอ่าพอชิบขึ้นกระเพิ่งเพียวบุญหาเพิ่นนะเขาก็บริคิดแต่ว่าเออจะขายจแตคัหรือว่าอันีนะกรบอกล้ันเาก็เอีดงให้ลูกก็ตองไปอป็นเลยด ก็แบ <t ond> ่งพพได้ให้เขาไปตั้งตนตั้งโตเนาะให้เราให้ลูกให้ลูกช่แต่ให้กูเบาเขาไม่ได้อย่างเขาสงบเมื่อไ่ามันยังลกเาได้เบิ่งประมานคนอื่นมาเบิ่งเขาอะนะถ้นเราเออยึงมายูมาบัดตายีิิตพาเขาไปหลาะเห่นหาเขียวบอเต็มเนากตายเแม่คือว่าเออ้ายเลยีให ครูบ่าวครูแฟรแต่งหมวืไปพิ่นเม้นมามันเป็นไปบ่ได้เท่าก็ะเทิงขันแล้วส้เร็วอันยุกรบปานนี่แหละเนาะต้องคิดคิดแต่ก็คิดใหม่จอพิ่นึีนเม็นมาแล้ท้ายไปแต่งงานบอืกแต่งข่อยบบเพิือนแบบโอ้ยเพิ่นพาเขาไปหอดใซจริงสิให้เราไปแต่งพึ่นเห็นอยู่สเ็เม้นกันสำเม็เนี่ยมันงามเลยอนาเลย แสดงว่าเขาไปอ่านอยู่ได้นี่เนาะอ่านถูกมื้งจินเบื่เงินเน็ตตัวใดแบบคอมเมนต์ดีๆม่วนๆนะ่รก็ยิ้มหวานนะเนาะยิ้มตัวใดคอมเมนต์บนข่าถูกใจเนี่ยก็ไม่อยากหายไม่อยากฉลบเลยเนาะไม่อยากเป็นแบบนั้นแม่นแล้วตัวเองเนี่ยคิบไ่กุ้งอย่งนี้คิดด้อย่างขบ่าวขบก็เลยอ่านเบอร์โทรเจ้าเลยหายเพลินมือนกันลองเช่าถุกทางเบอร์หิโทรมาบอก มาแล้วจ <Ê> ัเปิดอยู่เออโอ้ยเฮาเชื่อก็บ่ลบเดินเฮามาอยู่กลางบ้านอียังไปอส่นทางเนาะไปนทางไปเทางเข้าบ้านเฮา่มีป็นเป็นคือเฮาาเเลยก็ไปซ้กาของเฮามันมี2บอทําเห็ดหน้าผักเดียวนี่ก็อคอไปอนสตารไนีเอ้ยนําบ่มีน พอได้เด็ดกตุกลิ้นเน่ย,ยชฉมิชาลำนาเข้าไวะมอดชาดว่าห่งว่าอ่างเลยเพราะว่ามันบริฮางโจกๆออกมาก็ฝนตกบ,บลําบากวะ่ะฝนครับแค่ยงมีฝนใ่ไหมยังมีฝนนี่ติผูกเดียวเพิ่นครับผู้เดินทางขี่มอเตอร์ไซค์วงในแดงจึงครึ่งกี่ตรงเสียกันฝนข่นขนขนขนอยกัเสียฉละสีประตู่นยังบม่ได้ใส่มาก ชีประตูยังฝากไว้อยู่ฮะยังไ่ได้ใช้อ้ยชาดนี่จะคิดได้หรือบอเสือการฝนควยแล้วนุงผ้าก็นั่งข้างหลังและบางแล้วมะกันจีชื่อบอกวชีวิตเง้ฝนแล้วอ่ะยามันมีะงินฝนยังชื่อบอกแล้วมันชีวิตเงี้ยฝนแล้วบ่ชื่อดดกอ่ะมันไม่ได้สูไปใช้ไนใชชื่อผมยังลืมนุ่งผากมคนก่อนะอือก็สบายดจำได้ความลงกับตเลืมมันนงฝากมะน ันก็บ่แพงปานใดแล้วเนาะอุ้ยฟุกชก็ฟุอือหมดหดีบ่ได้นี่อืยกเลยัลืมะปนยังบ่ได้เพิ่จนชีวิตยามพยังบ่ได้ออกขนอันดคือเสือลายทหารน่ะช่อสิคักช่สิมันอันฮ้อนนะยกสิเอาักไว้มันหนาเพิ่นเนาะพอปีหน้าคือไปก็บ่อยากนุ่งอีกีใหม่มาก็ซื้อตัวใหม่ไปอีกอื อ่ปีเดโตก็ไม่ด้่าสิมาเหนัน่นนนนไหนัดเลยแบบสีมาเอามาจอบเบิ่งเหาอยังเถื่อ,อเอฟซีมาลินน้โมแม่โมแม่แมมอยู่คอ,อ,อยก<ส>ีมีไฟเด้คันว่าบุมีก็คือบุมี่ะบอคันมีเอฟซีมาลินแฮงสีเพิ่นบอกเสือเบียมันกินไล้อยากกินเบียร์่ะบุกกินเบียร์นะบุก็กินเบียอยากกินเบียร์ลองเบิ่งเนาะกินลองเบิ่งมันสีเมาเลยบออืมกเราจะอยากพอน้อเรานพอดดนเลยอื เป็นบุญเป็นดองโมช่วนกินพราวบอเขาเย็นเมาเขายนเหนื่อยาสูบหเมาตะลือนกลางเฮือนเคยอยู่บ่เมาอ่ะนองไมเหนย่างเออใจอยากขับถาดบ่อหลับเนาะถัดเยเนาม่น่ใจเลย่มันหัวใจแหวมาลดอือก็อยากกแจ่กินกินบ่ได้ อืมโอเคปรุงนํายอมยอมหมดสิหมดตึงเลยื่อยลอยคอเนาะวันนี้กฟันยังบ่นบ่บ่ฟันยังนเลนีมายังอันนีนบ้ของเอามาให้ฮะนี่กูเอามาให้่ได้ขาย น้ำฝนดูหายจากไปก็คอยดีแล้วมาหายจากน่าเบื่อก็มีหนุ่มไทยเพิ่นได้โทรได้ลมกับเจ้าเลยเพิ่นคิดสงสารบอกเลยฝากเงินมาทางข่อยให้มาให้เพิ่นแน่พก่อนนะพอได้ให้เพิ่นซื้อบัตรซื้อเพื่อแป้งนัวกินเพิ่นนะ เป็นแนไใดคุณช่าไเป็่พได้หาย้จซื้อวัดเต,ติมเน็ตเติมยังเพื่อนอะเพื่นดีใจเพื่อนได้โทรได้คุยกับเจ้าแหละเพื่นก็เลยฝากมาให้เจ้ากับโบแมนว่าในฐานะผู้เบาหรือว่าเนี่น,นี่ว่าหมัดใจไว้ดอกโบแมนเพื่อนให้ด้วยความสงสารซืๆๆ <laughs> ้อโบแมนจะว่าให้แหละ ต้องแต่งงานก็เพิ่นสิน่นบุแมนเนาะเพิ่นให้เจ้าสิซื่อนี่แหละให้ดูควบชงชานให้ดูควบอีบาบอีตนเลยเพิ่นก็นดีใจที่ได้โทรได้คุยกับเจ้าเะไปบี่ให้อยู่วันนี้กดใหญ่ให้เดือบลี่ให้อยู่ ไอ้ว่าน,นะเบิงมันมีอะไรฮะไมสิกา่ <c oughs> กาเ <c oughs> มือ่อ่ะจีบุรวงมาลายเพื่นอน่ะแต่ว่าเป็นน้ำใจเล็กๆหน่อยจากเพิ่นมามอบให้เจ้าคอยกันเลยไปถอนมาหล่ะก็แข่งพ้นมามอบให้เจ้าแล <c oughs> ก็ดีใจร้ายที่ได้เป็นสะพานใ้ในครั้งนี้เนาะเบิ้งจากใบนี่ครบ,บอยู่บ่านี่ ฝนตกมันปิววดน้ำทางแล้วจังกเ, <laughs> เคยได้อยู่บอ่า <c oughs> บอเคยได้แ <laughs> ม่ถือคนคนใหญ่ดีใจ <laughs> ไม่ไดีใญ่อยู่ดีจ <laughs> ้กับปิดจำนวนเงินอยู่หนึ่งพันบาทเนาะที่เผิ่นมอบมาให้ เฉยๆก็ได้มาเมาะให้เพื่อนฮอดเฮือนฮอดซานเป็นทีเรียบร้อยแล้วนะส่วนอ่ะมาขอบใจเพื่อนพึ่งเนาะอ่ะหิมะมาขอบใจเพื่อนนะว่าในตั้งใจนอนห้องของบุเคยได้เหรอืมบุเคยได้แบบนี้เนาะดีใจบอหิมะนะเบิ่งภาพบรรยายเเอานาะ ตางได้อยู่เอเออนั่นน่ะหนยขอบใจเด้อหนยขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเนาะอยยเพิ่นให้มาส่ำใดก็ขอให้กลับคืนหาเพิ่นเท้าันเท้าเนาะมันบ่ออกอืมตื่นตันแฮงยเด้อยมาจะมีก็ห้ขบุูดีเนาะเอาเนาะ ตื่นก็เห่าพันเท่าเลยมันมันตื่นตันเนาะเราเคยได้อืมเป็นกระพูนี่ยิช่ไหเนาะใจเต้นมั้ยเนี่ยเคยกระพูนี่ยิช่ไหเนาะเหรอแบบแบบใไหมแบบก็เลยตั้งใจมันก็เลยอดไม่อยู่เพราะถูกในชุมวังก็ไม่ได้บอกคนใดทุกคนใดโอ้โหหลายๆเนอะเหรอโบเป็นยังเพิ่นแห้งดีใจเนาะก็ดีใจเสมอเพิ่นผู้ให้ก็ดีใจเพิ่นเห็นเจ้าดีใจ พูดเนาะอืมขึ้นจักหน่อยเลยคือว่าข่อยชิมาลินได้เชื่อแล้วไหมเนาะไม่แล้วก็บอกขึ้นปาข่อยชิมาอีกเพราะว่าฝนตกลินเนาะมื่อันนี้ฝนตกลินถูกคนเนี่ยเป็นบ่ขึ้นปลาชิมีสายมหาเพื่อนตอนนี้ก็ยังตกจะแฉะแฉะอ่าอืมคนคู่เดียวเนาะอืมเก่ามากเลยเห็นเธือนอัดตะมเลยห้องหาไปใะมไหมอยู่จนท้าโทรหาเพื่อน ี่ในหอกยิบชิ่นวะยิบขอชิ่นไนอ,นอ้คนแล้วจะพื้นแล้วมั้งนี่ยชิ่นพื้นเดียวชิ่นพื้นเดียวคอยยิบไปเนาะขับาย้คนเองไมันไม,ม่มได้เายนะเพราะว่าขับเพื่อซื้อวานน่อนนอาเขาด้วยฮะก็ขับคนได้มไม่ว่านี่ก็ไม่ได้ของโทรศัพท์หาก็เหตได้เนาะเกิดหาก็ตั้งไลน์ได้ทุกคนแต่กี้มิเตอเพื่อนเอาเฟซให้เฟซปัดเข่าละหัดต้นทางถึงปลายทาง มันละคนหาางบ้บานเอฟซีก็มันต่อว่าแม่ชวังบานเฟสป้อมเอาให้ะราเมนเล่าคนบ่คอยก็ก็เฟสเล่าแล้วคอยก็แชทกันอยู่กับเ่าอ่ะเขาเป็นคนหาเงี้ยอันบานนี้สบายบานนี้ได้ลน์เลยอก็โอเคเนาะไว้พบกันมาอีกในคลิปหนาเนาะโดยสบายดี